โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Rockman Rockforce ครับ รีบอสครับ แล้วก็จะใช้แผนเดิมนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาเอ้ยตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มวะที่เราปกติเล่นเอ้ยตามเข็มนาฬิกาจะตามเข็มนาฬิกาเออไปลุย Circuit Man เออว่ะผมนึกอะไรได้ มันแพ้อาวุธอะไรวะ <laughs> แย่แล้ว ไม่ใช่ เฮ้ยใช่ เฮ้ยใช่ใช่ด้วย เฮ้ยอย่างนี้หวานหมูหวานหวานหมู เฮ้ย เฮ้ยแล้วพลังกูล่ะเฮ้ย เฮ้ย what the hell วะ แน่แล้วคลิปแมนนะครับ คลิปแมนผ้าคลุมผ้าคลุม ปกี้ซอปเปอร์ไปกันเล็ดอากันเล็ดดูดิอากาวะปึ๊บไม่ใช่ ไวรัสละกัน ไม่ต้องไวรัสละตายแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่รีมอสแบบประเภท infinity นี้มันเกินก็ก็ง่ายเกินป่ะ อ่าไวรัสเบรกครับ ตึม ไม่ใช่ครับเอ่อ โฟตันแฟร์อะ เอ้ยเมื่อกี้ใช่ป่าวะเฮ้ยใช่ว่ะ เซตเซต หมด โอ้ เฮ้ยเราใช้บอมแมนชนะได้เราจะใช้ Rockman ชนะได้ดิวะ เออเดี๋ยวนะให้เลือกตรงสองอันหรือเปล่าวะหรือว่า โอเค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  ต่อไปต่อไป Postman เมื่อกี้กันเล็ดอากันเล็ด อึ๊บเอ้ยใช่ว่ะ เฮ้ยใช่ว่ะ ฟิวส์เป็น เฮ้ยไปไหนวะอ๋อปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดนี่แน่ ต่อไปไวรัสแมน ไวรัสแมนกันเหล็กไม่น่าใช่ไอ้นี่ไปแล้วไอ้นี่ไปแล้วไอ้นี่ไปแล้ว โคลนล่ะ ไม่ใช่ เอิบ เซอร์คิตก็ไม่ใช่โคลก ไม่ใช่ ไม่ เดี๋ยวนะทำไมไม่ใช่หมดเลยวะ ไม่ใช่ แพ้ตัวเองเปล่า ไม่ใช่ What the hell วะ เอาสดก็ได้ว่าสดก็สด อืม สดได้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  เออไม่ได้ยากกว่านั้นเฮ้ยแสดงว่าตอนนั้น เทอร์โบแมนแม่งห่วยมาก <laughs> ล็อกแมนไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เออฟิวเอ๊ะตัวอะไรวะพอสแมนเออเมื่อกี้ฟิวส์แมนนี่หว่า พอสแมนพอสแมน ใช่โอ้โหรถเยอะชิบหายเลยอะโด <laughs> ชิว เอาต่อไปต่อไป เอ่อช็อคแมนนะ จำชื่อไม่ได้ช็อคแมนอะ ช็อคแมนช็อคแมนช็อคแมนเซอร์คิตเบเกอร์ เออช็อคแมนมันให้อะไรวะจำไม่ได้อะ อ่ะ โอ้ยเบื่อวุฒิโคตรโคตรมา ต่อไป แน่ชาเลตแมนอันนี้จำชื่อได้ครับ <laughs> คนตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะที่จำชื่อได้ เหลืออะไรที่ยังไม่ได้ใช้วะ เหลือคน กับ โคนไม่ใช่อยู่แล้วแหละโคนตัวมันเองเนี่ย เหลือแต่อีกอะ เออใช่ใช่ใช่ โอ้โหชิวเลยอย่างนี้ เออจะว่าไป จะว่าไปบล็อกที่เป็นสีขาวมันใช่มันมันเป็นมันจะเพราะว่าใช้โคกแมนบอกว่า ตอนนี้ก็เหลือโคงกับแฟนทอมฟิว ต้องเป็นโคแหละผมว่า yes อืมเหมือนจะใช่แต่ไม่แน่ใจว่ะ โหนี่ใช้มากกว่าอีกอันนี้ชัวร์แล้วล่ะ เฮ้ย สุบโคนไม่ใช่ไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย มันต้องมีตัวไหนที่จะผมจำพลาดแล้วแหละช่างมันเถอะ อ่ะ ถึงบอสแล้วฟลึบ ฮะสเปซวูแมนอัคัตแมนนี่แน่ ทั้งดับเบิลยู คัตแมนมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง อ้าวถ้าเรา มันก็ว่ามี ตัวมาช่วยพวกเราเลยครับ อ่ามามา Justice Man มาแล้วครับ So you have destroyed my brother แกทำเอ่อจัดการเพื่อนของฉัน เอ่อ อ่าฮะ ไม่ ก็คือแกทำลายความฝันของฉันที่จะอยู่มีอะไรสักอย่างเนี่ยความสุขที่สู้อะไรเนี่ยก็บอกไม่ Justice Man กลับมาให้ดรไลท์ซ่อมสักที อ๋อ แกต้องคิดว่าฉันต้องต้องโดนซ่อมเหรอแกคิดผิดซะแล้วแสดงว่าแกไม่เข้าใจอะไรซะเลยนะเนี่ย ว่าแล้วต้องสู้มันจริงๆด้วย โอ้โห เออ อ๋อ ท่าที่มันทำก่อนหน้าที่มันจะทำอะไรสักอย่างมันจะเป็นท่าบอกอันนี้ก็ท่าท่าจะสไลด์ ท่าจะกระโดดท่าจะสไลด์ท่าจะกระโดดโอเคท่าจะวิ่ง ท่าจะกระโดดท่าจะกระโดด ท่าจะวิ่ง ท่าจะกระโดดท่าจะวิ่ง ท่าจะสไลด์ท่าจะสไลด์อีกท่าจะสไลด์อีก ท่ากระโดด เดี๋ยวนี่ขนาดกูรู้นะเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่ากี้มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ What the heck เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ความจริงนะผมฟาร์มอาวุธตรงนี้ได้เนี่ย เนี่ยฆ่ามวยมุมไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ผมไม่ทำดีกว่าเสียเวลา แต่ถ้าจับทางนี้ก็ได้ง่ายแล้วเว็บ Justice Man เนี่ย เอา ชูมือขึ้นแล้วก็ยิงสไลด์กระโดดกระโดด กระโดดเอากระโดดไปกระโดด วิ่ง โอ้ กะพลาดก็ยิงยิงยิงกระโดด โอ้ สติไม่อยู่กับเนื้อตัวนี่แน่ อ่าตาย เอออ๋อโอ้ โอ้ นี่มัน นี่มันสูตร Rockman X ไอเซโร่สี่เลยนี่หว่า แบบ copy X อะไรอย่างงี้ อ่ะ copy X copy X โอ้โห มีทำลายทางนี้ด้วย ถ้าตกไปก็เจถ้าตกไปก็มองเฮงใช่ไหมเนี่ย โอ้แล้วกูจะหลบยังไงวะเนี่ยนี้โอ้โห ไอ้นี่หลบไม่เป็นเลยครับ ต้องประคมทาง E ไหมเนี่ย ประคมทาง E ก็กลัวอย่างหนึ่งถ้าตกหนะไอ้ตกตกเหวเนี่ยแหละครับ เอ้ย จริงๆเราลืมพักนี่หว่าไม่เป็นไรสองตานี้ก่อนถ้าตานี้ชนะก็ไม่ชนะถ้าตานี้แพ้ก็พักก่อน สไลด์นะครับสไลด์มาสองทีกระโดด วิ่ง กระโดดวิ่ง ยิงสไลด์โอ้โหสไลด์เร็ววะ สไลด์มาโดด เอายิงผิดด้าน เฮ้ยผมอยากจะยิงมัน cover เร็วมากอะ ตายตายมามา Copy X ไม่ใช่เฮ้ย มา Copy X Copy X มา รั้วรั้วโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ มัน Yellow Devil ถ้า Yellow Devil นี่ไม่ชอบเลย โอ้ต้องรอกระสุนอ๊อฟ ท่านี้ไม่ชอบที่สุด <laughs> มีไม่ชอบอะไรที่สุดเลยท่าอะไรหลายที่สุดเลยนะ มามายิงไปทางซ้ายมากูจะวิ่งไปทางขวา เออ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้เอาวิ่งไปเอาโอ้ เอาลืมกระโดดกดกระโดด อันนี้อะไรวะเนี่ย no เออ หนีได้ไหม ไม่มีความยุติธรรมในโลกนี้แหม อะ อะไรสักอย่าง อย่าบอกว่าไม่มีด็อกเตอร์ไวลี่จริงเหรอ ไม่จริงนะ ด็อกเตอร์ไวลี่ไปไหน อ่าฮะ ก็เจอข้อผิดพลาดในแผงวงจรนะครับ แล้วก็ทุกตัวก็จะกลับมาเป็นเป็นเหมือนเดิมไปก่อนที่จะที่จะที่จะไอ้นั่น ที่จะเขาเรียกอะไรอะ อาละวาดนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ ทำงานที่ต้องการทำนะครับ อ่าฮะ อ๋อ Justice Man ซ่อมไม่ได้นะครับตัวอื่นซ่อมได้นะครับ ลองแมนเศร้านะครับ อ้าวแต่บอกว่าที่มันมันเสียนี่ไม่ได้เสียจากการต่อสู้นะครับ มันความเดือดร้อนอะไร ดรไลท์บอกว่าความจริงควรจะ ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะปล่อยออกไปออกไปสู่โลกกว้างนะครับ ก็จริงๆก็คือ เหมือนกับว่ายังไม่สมบูรณ์ดีแล้วก็โดนปล่อยนะครับถ้าถ้าจริงๆถ้าถ้ายังไม่ไม่ถูกถ้าไม่รีบถูกกำจัดนี่อาจจะแย่กว่านี้ได้นะครับ อ่าฮะก็คือ ถึง Justice Man ถูกไอเป็นเป็นข้อผิดพลาดก็จริงกับ Justice Man นะครับแต่ก็ทำให้ดรไลท์ ได้เห็นได้เข้าใจอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ Justice Man ว่ามาก็ไม่ผิดซะทีเดียว อืม ก็ไอ้กฎหมายที่ว่าจะทำให้เลยทำลายไอ้ไอ้เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ที่หมดอายุนะครับก็จะไม่อยากให้มันมีต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ล็อกแมนไปไหน อ้าวกลับมาทำไม <laughs> แหมมีคนโทรมาตอนนี้พอดี ก็เราก็ได้ถามนะครับทำไมต้องตั้งล็อกฟอร์ขึ้นมา โอเคครับ ก็ อ๋อ Rockman ก็คือสร้าง Rockforce ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเผื่อมีคน มาทำอะไร Rockman แล้ว Rockman ไปไหนทำอะไรขึ้นไอช่วยโลกไม่ได้ก็จะมีคนช่วยโลกต่อให้ Rockman นะครับแหมพล็อตนี้ก็ ทำไมเรื่องนี้มันเศร้าๆนะครับ <laughs> โอ้ย นี่เสียงว่าจบจริงใช่ไหมเนี่ย ดรไวลี่กูไปไหน ไม่นะไม่มีดรไวลี่ แหม <laughs> ก็ไปเป็น คลิปแมนก็ไปทำงานสนุกหรือไงเนี่ยไป ไอการกุศลนะครับ การกุศลจริงด้วย โอ้โหนั่นคัตแมนแน่นอนนะครับ คัตแมนชัวร์ๆนะครับ คือดูง่ายกว่ามิสเตอร์เอ็กกับเบลลี่อะ มันชื่อโฟโตแมนจำผิดจริงเนี่ย อืม อะไรเนี่ยพิธีเมนจี้ พอลส์แมนนะครับไปไปทำเอ็กซ์ไซส์นะครับ ใจไม่ป่วยครับ เออ ซีซิครับเมาเรือครับ เอรัสแมนโอ้ยกู อันนี้พรุ่งนี้เมากันใหญ่ครับ มีชายวูแมนด้วย โอเคครับ พรุ่งนี้ก็มามาเป็นทำอู่นะครับ มาแคทแมนมาเปิดพิธีนะครับกับเซอร์คิตแมนนะ Robot Museum โลเลยพิพิธภัณฑ์ยนต์นะครับ ทำไมแคทแมนได้คนตัดนะครับปกติคนตัดต้องเป็นคนที่แบบมีความสำคัญกับอะไรสักอย่างใช่ไม่ใช่เหรอ แล้วแคทแมนนี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เพลนไม่ใช่มันไนท์แมนไม่โอ้ยไนท์แมนสเลดแมนทำไมมันเขียนว่าแพนแมนวะ อ๋อแพนแมนเป็นคนดู เย้โรเมโอจูเลียตนะครับไนท์แมน ยามาโตะแมนนี่แบบอ๋อไอ้พวกนี้มานั่งดูกันนะ เออล็อกแมนก็นั่งเงียบๆอ่ะ จบเครดิตแล้วครับจบจริงๆแล้วเนี่ยแสดงว่า my god ล็อกแมนล็อกฟอร์นะครับ จริงๆอะเกมอะถ้า setting ของมันเลยฟอร์ของมันนะครับมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมหาเรื่องหาเรื่องทำให้ ไปตั้งให้มันยากนะครับ มีอย่างที่ช่วยคือไอ้ Infinity Life นะครับชีวิตจากไอ้ Infinity นะครับ ก็เลยไม่ต้องรีไอ้ continue อะไรมากนะครับเลยไม่ค่อยเสียเวลาครับแต่แต่แบบหนามเนี่ยอีหนามทั้งหลายเนี่ย โอ้ my god แล้ว มันเหมือนกับว่าปกติมันครึ่งฉากก็จริงอ่ะไอ้ save point มีสองจุดก็จริงอ่ะแต่เคสของอีนี่นี่โอ้โห สองจุดนี่ไม่พอมันเยอะมากอ่ะ คือแบบ เฮ้ยมึงจะเอาให้ตายเลยหรือไงวะเนี่ย ไอ้ด่าน Justice Man นี่แบบ อือหือ สุดยอดจริงนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Rockman Rockforce นะครับ ไม่ก็เป็น Rockforce ที่ Rockman Rockforce ก็อ่า ยังไงดีอะ ก็สนุกไปแบบหนึ่งครับ เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับ เป็นเกมคือรู้สึกได้เหมือนได้เลยว่าเหมือน Rockman แบบพวกที่ official เลยอะ ไอ control การบังคับตัวละครการอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายทั้งหลายเฮ้ยมันทำได้ดีว่ะจริงจริงจริงๆต้องยอมรับเลย เพลง เพลงผมว่ามันก็เพราะเป็นบางบางฉากนะครับ ก็ ไม่รู้สิปกติบางเพลงผมก็รู้สึกแปลกๆแต่ก็โอเคก็ก็ก็ ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยครับ ก็ดีครับ character design ไอเนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันแบบ มันดูดูแบบ มันดูเป็นแฟนเกมอะไม่ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือถ้าอย่าง Rockman Unlimited ใช่ไหมจำได้ไหม Rockman Megaman Unlimited เนี่ยที่เป็นแฟนเกมอันนั้นผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับเป็น Rockman แบบ official จริงๆอะตัวละครดีไซน์แต่ตัวนี้มันเหมือนกับว่าแบบมันออกมันแบบมันมัน มันไม่เหมือน Official แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็รู้ว่านี่เป็นแฟนเกมอยู่แล้ว แล้วก็เฮ้ยมันหนุกอะแล้วมันก็ มันก็ดีในในแบบของมันเองนะครับ ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไร โดยรวมเกมนี้ดีเลยอะผมแนะนำอะเพราะว่าการอย่างโดยเฉพาะไอ้ที่มันมี Rock Force เล่นได้นี่โอ้โห เฮ้ยหนุกอะมันแบบมันมีหลายแบบอะถึงจะเออตัว Rock Force มันถึงจะต่างกันแบบอย่างอีเล็กแมนอยู่ไต่กำแพงได้นี่แบบเอออะไรวะงงๆเงี้ย คัตแมนมันไต่กำแพงได้เพราะมันเหมือนกับว่าเหมือนในเกม Rockman Rockman นะครับ โอเค ส่วนตัวอื่นก็โอเคดีไซน์ดีมากแล้วก็ ให้ผมแนะนำว่าให้เล่นอ่ะมันเป็นมันก็เป็นแฟนเกมแล้วมันมันฟรีอ่ะ แล้วมันมันหนุกเหมือนเกมเกมแบบเกม Rockman จริงๆเกมหนึ่งเลยอ่ะนะครับก็ยังไงผมก็ฝากไว้ตรงนี้อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ ก็สำหรับการเล่น Rockman ของซีรีส์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับซีรีส์นี้ลาไปก่อนครับผมดูสวัสดีครับเจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับ